สไปเดอร์แมน
เลือกเอาสักทางไหมครับ จะเป็นสไปเดอร์แมนหรือเป็นกัปตันอเมริกาครับ
ปีกัปตันอเมริกา แบ็คแมน
โอ้โหแบ็กแมนก็จะเป็น สรุปคุณจะเป็นอะไรครับ
มีแบ็คแมน แบ็คแมน
หันหน้ามานี่ก่อนเร็ว สไปเดอร์แมนครับ Help me Help me
ก็ไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้ ไม่ใช่ด้วย
ช่วยด้วย ช่วยด้วยครับ
ไฟ ตาบิกับไฟเดอร์แมน
อื้อหือ
ตัด กัปตันอเมริกา
อยากเห็นหน้าหล่อๆของ
เหนียว
สไปเดอร์แมนจังเลยครับ คุณถอดหน้ากากได้ไหมครับ ถอดหน้ากากหน่อยได้ไหมครับ อยากเห็นหน้าจังเลยครับ คงหล่อน่าดูเลย ผมอยากเห็นจังเลยครับ โอ้โหหล่อมากๆเลยครับ ชื่อเด็กชายอะไรครับ
ไม่ใช่
น้องภาคินนามสกุลอะไรครับ
ชื่อไปสไปเดอร์แมน
อ๋อ ไม่ น้องสไปเดอร์แมนชื่ออะไรนะ พูดใหม่ดิ
สไปเดอร์แมน
น้องหนูชื่อเด็กชายอะไรนะครับ
มาชิน
นามสกุลครับ
ชื่อพญานาค
ว้าว แล้วหมามีชื่ออะไรครับ
ได้ฉัน
รัชนกป๊าป๊าล่ะครับ
จุ่มคิด
โอเคครับ เป็นไงครับ
นะคะ
ครับ
เราทำไม่เป็น
ทำไม่เป็นอีกแล้วเหรอครับ ทำไมสไปเดอร์แมนทำอะไรไม่เป็นเลยอะครับ
ก็ไม่ได้
พอแล้วครับ มันร้อน โอเคไหมครับ
ไม่ ไม่ตกลง